มหัวกว่านดอกดยัมีนจไม่รแย้นับไมก็ยนสั่นอยู่พี่น้องเอาบ่เฮยจักเพลงี่ต มานอนบนให้สาลีเแม่เฮ้ยตายอีกเลยโอ้ยตายแบบนี้พี่น้องเอย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกๆคนเนาะมาผมมาพอกัซสาวล่าเซ็นเก่าเซ้นเคยมือนีเฮาสิไปตามหาผู้สาวเนาะพี่น้องสาวทางใดคือเฮากันยังเฮากันยังอะไรยังหายคำตอบบ่ได้แต่เฮาสิไปหาผู้สาวเสื้อเลืองพี่น้องโหแต่ว่าผู้สาวเสือเลืองผู้สาวน่ะอยู่ในขีปสาเล่ามือที่ไปสังกทานอยู่ในบ้านนคงไผ่เนาะ คือผู้สาวคนนั้นหนุ่งเสื้อเลืองสบายดีสาวราจะนาบายดีแม่น้องวิบายดีบาไวมืดมาไปทางบาวไวม,มืดมืดไปหาบาวไวนี่อันนั้นเดี๋ยวห้าสิไปเบิ่งว่าผู้สาวคนใดเน,นาะพี่น้องถ้พาผูดด้ใดเห็นขีดสาวเราที่ไปสังกทานมือหันคงสิรูะว่าผู้สาวคนนั้นเป็นไผเนาะเพราะว่าผู้สาวคนนั้นใส่เสื้อเหลือง แต่เช้าเล่าก็ยังหูว่าเป็นไัยพี่น้องเดียวห้าสิบติดตามไปนในหูนี่แหละพี่น้องว่ามีหูฝาเมียนอยู่เขาไปแคมเอาอยู่สาวเสือเหลืองเนาะเดียวสิเป็นไัยเ้าสิออกไปติดตามทังหน้าคลองไผ่สิเปไปพี่น้องไปน้ำกันสิไปค้นหาแล้วก็ตามล่ะผู้สาวหน้าคลองไผ่ตามล่ะสาวหน้าคลองไผ่ตามหาสาวคลองไผ่เนาะพี่น้องไปไปพี่น้องลุกลกไปสาวุดจะหน้าปาปะ บายพี่น้องเฮ้ยชาวมีเราว่าห้องลงมาก่อนล้ะว่าสาวเราว่าสิไปตามหาสาวนาคงไผมันกับพอสาวสีสว่างวันเล้วโอนี่ก็บอยกได้นะบ่ว่างมันยังบ่ไกลเออเนี่ยๆสาวมีส่วนขึ้นไปกินน้ํากินถ่าล้ะว่ะ ยังตายนะไหวหไฟชีหูนํำื่หนแเตียวมึงเห็ดยังจังไามันตายถึงบาดเดียวเฮ้ยขื่นไปจำไม่ห้องเพลงคือเราด้วยมมาเต้มด้วยเฮ้ยมาตะกูอ้ยเดี๋ยวหมึงจะปกด้วย เฮือนสาวโซนเนาะว่าห้าห้าจิไปหาผู้สาวเสือเรืองแต่เขามาพ่อสาวเสือสมก่อนพี่เนาะเขาต้องยุดสง่างอยู่ในเฮือนสาวเสือสมนี่แหละเพราะว่าสาวเสือสมที่ตำหุงไงเขากินเหมือนจิเปหามาเดิมอาะได้ยินบ่ได้ยินบอกบีบบังคับไปเอามาหุงมาตำสุกินเด้อเฮ้ยเอ้ตังเอเวอร์เออเสียภาษีเอเมนอันนั่นเอิ้นนไปต้องเสียภาษีเด้อลยสาวเสือสมเอ้ย ไปหามารถมาห่มมะเฮอเจ้าเสื้อหยังกะผู้สาวคือกันเลยนี่กะผู้สาวคือกันโตเด้เฮ้ยอันนี้กะผู้สาวค่ด้พี่น้องาสบายดีเาผู้สาวค่อยเฮ้ยผู้สาวแง่ได้ผู้สาวแง่ได้าตมีแล้วว่า หโอ้ยมาเบิ่งเครื่องเสียงให้แน่บ่าวไว้เอ้ยบ่าวไว้แบบไม่ได้เป็นอันนั้นบ่น <laughs> ได้แม่นสร้างเครื่องเสียงแค่สิเป็นแนวใดอะไะพี่น้องเอ้ยเรื่องของเรื่องก,กันสร้างเห็ดใบเห็ดเตียงเห็ดยังบ่ได้สร้างตู้จะเป็นเคร <laughs> ื่องอิเล็กทรอนิกส์บ่ได้แล้วบ่าวไว้เฮ้ยมันเอียงตัวสีขาวๆนะกระตู้อีกบ่มันบดตึกบดตีมันบดตึกบดตับเลยสอน อันนั้นโตซีคาวๆนะมันอียังตุอีกบ่แอมน่ะมันมีอันเดียวนี่แม็นบ่เพราะมันไม่เซ็ตบางก็ดีกันบ่บางสิเช่นในได่ไผ่มันหยาบเหยาบอยู่ฮะน่ะมันบ่เขาตุมันบ่ตึบใจ๊เจ๋อตายไปจจ๊เคยบ่บ่เองเองหนี่ว่ามันเกี่ยวกับตุ่มหมอแอมน่ะมันบ่ได้ตายแต่ตุ่มนะมันตายแล้วหวังใดฮะน่ะมันแล้วมันไปยังมีเฉพาะ เองว่ามันเป็นน้ำตู้เพราะว่าตู้ตู้มันบะดังยันระพงค่ะคือดังแล้วปวดดังยุส่ะดังและถ่มถ่มเป็นยังมาไปแล้วแผ่อนลงผ่อนลงเองบ่โอ้ยยันมันรูดกันมาแบบใส่ในมันน่ากิจใจของแม่ใส่ในตู้ก็มนี่นะ ใส่ในตู้ได้หมดเลยไม่ทำไรหรอกแล้มีก็งงพี่น้องเอ้ยบ่าเนี่ยลุ้นด้วยตู้ใส่ในตู้ไปกินอยู่หมดเลยเนี่ยได้สามีเอ้ยกันมาเสียบึงบ่เออมันมีหมองเสียบยุ่นในนี่กันนะเสียบมองหมองเนาะเออเอากันมาเสียบบึงดูกันมีเสียบกันข้าไปนู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยจะไม่เห็นดิ ถึงเล่าผูอานหานอากระลังมวนพันมาเป็นตัวัดีก่อ,อนแจกตัวตายตัวละซับน่อยตัวตายเน,าานื้อบ้านนันวัดมันตายนา,นาอพี่น้องไคมันแหลนยามๆเดี๋ยวก็สิบวามันตายน่ะเป็นน้ำก้นมันนั่นแหละใ่่มันตายกยังบอ ใมันถึใช่แจกเองเองว่าก้นโทษละซับเครื่องนี้บ่น้ช้ยมันเป็นน้ำชายน้ำชายมันไ่ดีเลยเมนมาอ้าวพี่น้องมาวีใจเครื่องเสียงของแซมเม้นี่เลยมื่อนี้เฮ <c oughs> ้ยหอมปิ้งไก่เด้ยอยเฮ้ยเอาอีกแล้วแซมเม้นิเต้นในฮาเบิ เอาลองมึงดูฮะไม่ได้มาหาจะไมมกันยังบุกถ <c oughs> ึ้วป <c oughs> พี่นอ้องเอ้ยสาวรดจะน้าเห็ดแล้วปาะนี่เต้นนะแม่ย่านเดบุษมาโต๊ะอยู่พีนนน่น้องเอ้ยมึงดูสาเมีเนี่ยเรามีไม้สองสามไม้เอามือนีห้าประเดี๋ยวไ,ไปทางได้ดอกเอลองเลี้ยขู่มาซาเม่ได้ไหมเนี่ย <c oughs> ซาเสียงควางพี่น้องได้บ่เฮ้ยโอ้ย นแพงของปาษาเล้าผู้อันหันยังมีสาวสวยงามเลือเกินให้เฮ้ยเ้นเิ่นห้องอยู่คนเดียวผู้ผู้จะไม่ยังยังม่ห้องสาวล่าห้องก่อนเลยพี่น้องก็นาสายดับเออเท่าไหร่ตาเยียงควางเนี่ย ตายอีกเลยพี่น้องเอ้ยตายอีกเลยพี่น้องเอ้ยก็ยังใช่รถจะน่าสิบเลาะกันหะขนาดจะพ้นไปซื้อยังตายตายอีกเลยพี่น้องเอ้ยไายเฉียบแจกแซมมี่เป็นลาะนะเรียบเวิร์ดอะมรหรอใช่แคเป็นลาะมันเรียบเวิร์ดเลยอู้ยเอ็ะไรสิบเลาะไ่าอยู่เลยจากเมีวบุกเคยใช่อาแซามีสิเหตุพี่น้องเอ้ย เก็บมาได้มันดังมาได้เามีงายใไหม่ใได้แ่วมาใส่เาอเอแมนหัวตัวมันขาดเลยทิมและเอามาบึงด้วยหัวตัวมันขาดนะมันหมดแตกเจ้าใส่ได้ไปยจังดัดแป้งอ่ะก้าวใส่ถ้าเาก้ามกนเนาะ ตอนนี้ตอนนี้ชาเมฆเล่ากันลั่องบึงเครื่องเสียงเราปล่อยมันดูซะก่อนอัน่ะทางนาทานาั้งนาผืนห้องเพลงข้ามาทางนี้ข้าลงมาแตะขาลงมาแตะเ,เตพืเ่อนเสาวเมฆผืนเนาะอันนีนน้บ้าซีดผืนเสียเอาอันนั้น หายมังหงเปิอสอเอามาังหงหายตัมพี่น้องเป็นเห็นมาเฮือนซาเม่เลวได้ยินว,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 ว่าตัมมังหงเพิ่งเพิ่งก็เลยสิเอามาังหงหายตัมเนาะพี่น้องเกระทั่งนั้นยังเติดติดไม่อยู่พี่น้อง,ม,งนะมังหงดกเนาะเป็นปิดมังหงหายตัมเพิ่วมา พ้องตอนนั่น่นไปกินอันนั่นน้ำเนาะเพิ่นเพิ่นไปกินข้าวเปียกข้าวเปียกน้ำนักเรียนขอบใจเด้อบ่าวเิียดขอบใจเด้อผู้เพิ่นยังงั้นอ่ะเพิ่นเอามังพุงให้หน่วยนึงฮะกินข้าวหรือยั่งเออเพิ่นว่ากินข้าวหรือยังพ้องมาอย่งนี้ไป หน่วยใหญ่เนี่ยน้องเฮ้ยฮู้เฮ้ยจัดการแม่เชียวมึงดูผินไมวเบาซีดเนาะค่ะอีเอ้ยมาคลิปนี้ซารากับสิแดมลาพาจากพี่น้องไปเพียงตอนนี้เลยเด้อปากก็ไหลกุ้เซก็้ซับตะไคร่ในเด้อพี่น้องเด้อซาลด์จน้าเข้ามาฮะ เท่าหเสารเสือเรืองแต่ข้าพ่อแต่ซสาเสือโสมนอพี่น้องมือนีมันหนอพี่น้องเลยไม่เสือเรืองขาพ่อแต่าเสือาเป็นเสือเสมนอพี่น้องยบายเด้อพี่น้องพ่อกันปีหนาเด้อบาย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 าส้าพวพาปลาปลามือนีโอันฟีดไว้ก่อนจะนาเขาเจอว่าเ้าเสือเรือง เสือเลี้ยงกับงามอยู่เด้กันว่าแบบนี้งบ๊ายบาย